เอาวันนี้มาต่อนกตัวหนึ่ง ต่อทุกครั้ง ให้มันกินดินทุกครั้ง พอยังลูก ถ้าพอเราจะได้ไป อันนี้พะเนียดนี่ทำเองนะ ไม่ได้ไปสั่งซื้อจากใครหรอก ทำเองนั่นแหละ เราไม่มีไม้ไงเลยต่อเหล็กเอา เคยเห็นในคลิปใน YouTube อ่ะ ถ้าเอาไม้สั้นๆ สั้นกว่านี้อีก ก็แค่กรงนั่น แค่กรงนั่นแหละ ไม้อะ ที่เหลือก็เหล็กหมด นี่ผมก็พอเก็บได้ ไม้มันจะยาวกว่าไง ก็เลยต่อเหล็กไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก ประมาณสัก 40 เส้นอย่างเงี้ย 40 เส้น 45 แล้ว ไม่ได้วัด ลืมแล้ววัดไว้ แค่ไป เอาวางเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาข้างล่างนี่แหละ ตอนแรกว่า กะว่าจะเอาข้างบนเนี่ย มันก็แบบทึบไปมั้ง ก็เลยไม่เอา เสียงมันลองดูนู่น ลองแถวนั้นแหละ เนี่ย เอาเลยนะลูก เอาให้ได้นะเว้ย ผมว่าอยู่หน้าห้องน่าจะถ่ายได้นะ น่าจะถึงอยู่ เอาถ่ายถึงอยู่ เดี๋ยวรอชมครับ ลองเลยลูก ลองเลย เรียก ลองคุณผู้ชมได้ยินไหมเนี่ย ไกลไปไม่ได้ยินหรอกมั้ง เป็นอะไร ลองไปดิ้นไป ลองไปดิ้นไป มันเจอตัวแล้วเหรอ ลองไปดิ้นไป เดี๋ยว อะไรวะ ให้พี่ไปกดน้ำเหรอ โอ้ แฟนให้ไปกดน้ำอีก เดี๋ยวไปกดน้ำก่อน เดี๋ยวกลับมาถ่ายอีกรอบ แล้วครับ ติดแล้วตัวนะ โอ้ เมื่อกี้นี่ถ่ายอยู่ดีๆ แฟนให้ไปเนี่ย ให้ไปกดน้ำ โอ้ ไม่ได้ชมตอนติดเลย เนี่ย ไม่ได้ชมตอนติด ตอนแบบมันคูกันยังไงมายังไง โอ้ โอ้ ตรงนี้ขามันใหญ่เว้ย เดี๋ยวแกะก่อน ไม่ได้ถ่ายเลย โอ้ แฟนบอกไปกดน้ำให้หน่อยพี่ นี่นกต่อครับ ตัวชินเคยนี่แหละ อ่ะ เดี๋ยวแกะก่อน อ่ะ แกะมาแล้ว เอาลงมา เดี๋ยวเราแกะก่อนดูลายดิ ว่าน่าจะ มันโคตรใหญ่เลยตัวนี้ ดูว่าทางยังใหญ่กว่านกต่อเลย เดี๋ยวขอวางโทรศัพท์ก่อน ใจเย็นๆ ขนปีกยังขึ้นอยู่เลยเนี่ย นี่ใหม่ๆ ขนใหม่ นี่ ขนใหม่นั่นเนี่ย กำลังถ่ายอยู่ เฮ้ย แม่งอย่างกับนกในกรงว่ะ ดูปีกนี่ดิ คล้ายๆ แบบสี่กรงอยู่อะ ดูแข้ง ดูดิ แข้งขามันโคตรใหญ่เลย เดี๋ยวลองปล่อยในกรงก่อน เดี๋ยวรอ 2 วัน 3 วัน แล้วถ้ามันร้องเชื่องดีก็น่าจะเป็นนกหลุดมานั่นแหละ นกต่อเราก็หลุดไปสองตัวนะ เคยหลุด ใช่ปะวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 12 เส้น เอา ตามนี้แหละ เอา สวัสดีครับ เดี๋ยวรอชมคลิปหน้าครับผม อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ยังสวยยังแจ๋ว ว่าน่าจะพอมั้ง ชมแค่นี้ สวัสดีครับ